ลูกสีแดงๆครับ มีเม็ดเม็ดเยอะๆเยอะๆรอบ
แก้วมังกรเหรอ
แตงโม
สตรอเบอรี่
ๆลูก ที่พี่มิวชอบกินนะ สีเขียวๆครับ รถรถโดยสารประจำทางเรียกอีกอย่างว่าอะไรครับ
รถเมล์
ฮะ อ๋อ
เอ่อ เปลือกสีเขียวเนื้อสีแดง ถูกต้องครับ
ครับ
คล้ายๆทุเรียนครับ
เร็ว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 ถูกต้องครับ
โอ้
โอ้โห
แฟนฉันมีเจี๊ยบอ่ะ
อ่า
ไอ้น่าโอ้ยน่ารัก
มีเป็นพวงครับมีอ่ะถูกต้องครับ
สิบวิสุดท้ายครับไปครับ
ที่สโนไวท์กัดครับผม
แอปเปิ้ล
ห้าสี่
ตาตาเป็นอะไรครับ
สาม
สับปะรดอ้าย
สองหนึ่งหมดเวลาครับเย
เก่งอ่ะ
เอออันอัน้อันนี้ได้เยอะอันนี้ได้เยอะ
แหมแหมแหมอ๋อ
ได้เยอะมาก อ๋อ
คนของใจ
ว่าเก่งอะสิ
ผมงงมากเลย
โอเคข้อต่อไปนะคะคนที่สามนะคะ
อะโวคาโดเนี่ย
เป็นหมวดอาชีพ
ครับพร้อมแล้วอ่ะอย่าเพิ่งหันไปดูหันหันมาทางนี้จ้องตากลับไว้ครับจ้องตากลับไว้เออ ไป
ตำรวจ
เย่หนึ่งไปครับผม
ครับผม สอนหนังสือครับ
อ่า
นักมวย
ถูกต้องครับ
ไปครับ สักครู่นะครับ
ออกแบบ ออกแบบบ้าน
อ่าเก่งจัง คำเดิมฮะเปลี่ยนเปลี่ยนให้ด้วยฮะ อ่าถูกต้อง
สร้างเกี่ยวกับพวกสร้างๆอะไรพวกนี้ครับ ที่ที่พี่มิวเรียนครับ
วิศวะ
เอ่อ
อ่ะข้ามเหอะข้ามเหอะอืมอืมอืม
ข้ามข้ามกัน เนี่ยที่พี่พี่ทีมพี่ติ๋มมาเป็นอยู่เป็นอยู่ตอนนี้ครับ
เป็นบ้า
เป็นอะไร
ฮะ
ไม่ใช่ครับที่ตอนตอนนี้พี่ติ๋ม
ไม่ใช่ครับผมอีกนิดนึงตอนนี้อยู่
ตอนนี้ครับตอนนี้
อ๋อเป็นอะไรวะคนบ้า
ข้ามกันครับข้ามกัน
สองหนึ่งศูนย์ขอบคุณครับ อืม
เป็นคนบ้า
เชิญได้ครับ
อยู่อยู่แถว
จ้าถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ มี มี พระพุทธรูปสีเขียวๆครับ
โอ
วัดพ้ระแก้วเหรอ
ย
บาปไหมครับเนี่ย
เพิ่งผ่านมาจากตรงนู้นนะจ๊ะ ถูกต้องครับผม
ถูกต้องครับถูกต้อง อยู่ชลบุรีครับผมเป็นที่เที่ยวยอดฮิต
พัทยา
ต้องนั่งเรือข้ามไป
เกาะล้าน
ต่อ
อ่ะถูกต้องครับ อ่ะ หายใจก่อนหายใจก่อนอ่ะ
ที่พี่มิวจะไปปลายปี
มีพี่มิวตลอดเลย
อีกคำหนึ่งภาษาไทย ถูกต้องครับผม
ถูกต้องครับเออ ห้าสี่
โหอันนี้
สาม สองหนึ่งศูนย์ขอบคุณครับ
ไม่ได้จริงขอโทษ ขอโทษด้วยครับ
เรานี่รู้ทุกเรื่องเนาะ
เออ
เป็นแฟนคลับตัวยงจริงๆเลย
เออ จริงๆถ้าใบ้ทุกอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอันนั้นนะคือแบบตอบได้ใบ้ได้หมดเลยนะ
เออ
งงจัง
มันไม่รู้จะใบ้ยังไงอะ
อ๋อ
อ๋อไม่รู้จะว่าไงอ่ะคนสุดท้ายหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้า
แฟนภาษาไทย ถูกต้องครับ
อย่าเฮ้ย
เอาไว้อุ่นข้าวอะไรพวกนี้ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไมโครเวฟ
อ่า
ถูกต้องค่ะ
เอาไว้เก็บแบบแช่อะไรพวกนี้ครับ
อ่าเก่ง
อันอันที่ตอบไปตะกี้แล้วผิดนะครับ ถูกต้องครับ เอ่อ สี่เหลี่ยมๆเอาไว้ดู
ทีวีโทรทัศน์
ครับผม
ครับ
เวลาเสื้อผ้าเหม็นๆเราต้องเอาไปทำอะไรครับ
ซักเครื่องซักผ้า
อ่
ถูกต้องครับ
เฮ้ยนี่ง่ายจัง
า
ข้ามไปก่อนครับ เวลาเสื้อผ้ายับเราต้อง
เตารีด
ถูกต้องครับ
ห้าสี่
อ้า
สามสองหนึ่งศูนย์ครับผมขอบคุณครับอ่ะทีมงานรวบรวมก่อนเลยฮะระหว่าง
น่ารัก
พร้อมนะฮะ
คำว่า
ที่ผมชอบกินมากที่สุดครับ
กะเพรา หมูกรอบ
อย่างนี้ถูกไหมครับ
ผมได้เหรอฮะโอเคได้ครับผมเย
อ่าให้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 
้